โบ เธอมีความฝันที่อยากจะเป็นหมอตั้งแต่เด็ก เธออยากจะช่วยเหลือชีวิตคนอื่น และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอสามารถเป็นหมอได้อย่างภาคภูมิใจ แต่เมื่อโบได้เริ่มต้นทำงาน เธอก็ค้นพบว่าโลกของหมอในความเป็นจริงนั้น ไม่สวยงามเหมือนกับในความคิดของเธอเลย บุคลากรไม่เพียงพอต่อปริมาณของคนไข้ ครั้นพอจะไปเอาเครื่องมือ อ้าวเครื่องมือหาย เพราะผู้มีอิทธิพลยืมออกไปใช้ที่บ้านทำให้โบเศร้าใจมาก เพราะว่าคนไข้ไม่ได้รับการรักษาอย่างดีที่สุด ในบางครั้งระหว่างการรักษาก็มีญาติคนไข้มาข่มขู่โบ ถ้ารักษาไม่ดีแล้วก็แกเจ็บตัวแน่ พอคนไข้เยอะก็จะมีคนมาด่าโบว่าทำไมรักษาช้าจังเลย เงินเดือนแกก็เงินภาษีฉันด้วย หรือบางครั้งในระหว่างการรักษาก็มีญาติผู้ป่วยหยิบกล้องไลฟ์สดขึ้นมาด่าโบเลย ซ้ำร้ายบางวันโบก็ถูกกระชากคอเสื้อ คนไข้หรือญาติผู้ป่วยหยิบข้าวของในห้องฉุกเฉินมาจะทำร้ายเธอ บางคืนเธอก็ถูกคนมาวิ่งไล่ จนโบต้องวิ่งหนีสุดชีวิต หรือคนที่ไม่พอใจในการรักษา และทำลายข้าวของของโรงพยาบาล บางคราเธอต้องทำงานจนดึกจนดื่นมากกว่า 36 ชั่วโมง และมาทำงานด้วยสภาพร่างกายที่อิดโรยเสมอ ด้วยภาระความรับผิดชอบและหน้าที่ผสานกับความเครียดทำให้เธอต้องแอบไปร้องไห้ประจำ จนช่วงหลังเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอรับเรื่องเหล่านี้ต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว โบเลยตัดสินใจเขียนรายงานสถานการณ์ทั้งหมดเพื่อให้ผู้ใหญ่ในโรงพยาบาลรับรู้ แต่แทนที่จะได้รับความเห็นใจเธอกลับถูกตำหนิว่าขาดศักยภาพในการทำงาน จนกระทั่งเธอได้มีโอกาสไปเข้างานเสวนาที่จัดโดยผู้ใหญ่ในกระทรวง เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเจอให้กับทุกคนในห้องเสวนาฟัง ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเข้าใจปัญหาและจะเร่งแก้ไขให้ เกือบจะมีความหวังถ้าโบไม่ได้ไปเห็นข่าว ตอนนี้หมอในสังกัดของเราทุกคนคุณภาพชีวิตดี ถ้าใครบอกว่าคุณภาพชีวิตไม่ดี อ่อนแอก็ลาออกไปซะ อย่าอยู่ให้เกะกะ เป็นภาระของสังคม โบสิ้นหวังทันที จากวันแรกที่โบมีความฝันอยากเริ่มต้นทำงานช่วยคนอย่างสดใส กลับจบลงด้วยความเจ็บปวดชอกช้ำระกำใจ และเธอก็เริ่มเกิดคำถามในใจว่าตกลงฉันเลือกทางเดินถูกหรือเปล่านะ